สวัสดีครับ earnaunhunsa Channel ครับ สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตตรวจสอบสิทธิ์เลือกตั้งอบจ.ผ่านแอปฉลาดเลือกหรือแอป Smart Vote ก่อนรับชมผมขอแนะนำช่อง earnaunhunsa นะครับว่าเป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับงาน DIY รีวิวสินค้า และข่าวสารที่น่าสนใจ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดติดตามช่อง earnaunhunsa ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมตั้งใจทำและคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ วันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคม 2563 ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอบจ.สามารถตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแอปฉลาดเลือก หรือแอปพลิเคชัน Smart Vote ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่อำนวยความสะดวกแก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ในการเข้าถึงข้อมูลผู้สมัครรับเลือกตั้ง ข้อมูลพรรคการเมือง ข้อมูลที่เผยแพร่ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้ง รวมทั้งข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งใน iOS และ Android ยกตัวอย่างการดาวน์โหลดใน Android นะครับ ดาวน์โหลดและติดตั้งแอปพลิเคชัน Smart Vote กดเปิดก็จะมาที่หน้านี้นะครับ กดโอเค กดหน้าถัดไป เลือกช่องเลือกตั้งท้องถิ่น เลือกตรวจสอบหน่วยเลือกตั้ง ก็จะขึ้นคำแนะนำการใช้งาน กดโอเคครับ ใส่เลขประจำตัวประชาชนหรือสแกนบาร์โค้ดที่ช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วกดตกลง ของผมมันแสดงข้อความแบบนี้ครับ เบื้องต้นผมคิดว่าน่าจะต้องรออัปเดตอะไรก่อนนะครับ ถ้าใช้ได้ยังไงผมจะมาคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้คลิปนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆใช้ได้ก็คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้รับชมรับฟัง ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง earnaunhunsa ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ